ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะ คุณยายไล่นี่ ก่อนเพิ่นสิฝันเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานค่ะ ผ่านปราสาทไปเนาะค่ะ เพิ่นฝันแถวก่อนเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ลิ้นเหล้าให้เจ้าที่เจ้าทางกินเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ได้มาฝันอีกที่นึงค่ะ เพิ่นบอกเลขสามตัวจะๆ ว่าซั่นแม่นอยู่บ่คุณยาย
สามตัวโกงๆเล
เอ้
ยเมื่อคืนนี
ยบอกสามตัวเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ
้ เออเพิ่นมานำมาบอกอีกแล้ว
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายเพิ่นสิให้แนวทางจังไดกะ
ศูนย์เก่า
ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายไร่ค่ะ
สวัสดีจ้าจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่ค่ะ
เว้ย
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ ฝันว่าผีผู้เฒ่าบอกเลขเป็นตูเนาะคุณยายเนาะ
เออ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายเพิ่นสิให้
ไปให้เก่าผู้เฒ่าผู้เก่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้เก่าล่ะเออโอ้ยเพิ่นว่าใหญ่แล้วเว้าเนาะพันนั่นบ่ถือมันบ่ถือตีละเลขนั้นบ่ได้ใหม่นั่นเอาใหม่ก็ได้ตัวเพิ่นห้องใส่แม่ใหญ่หนทาง
ค่ะ โอ้ค่ะ
แม่ใหญ่เก่านั่นล่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่เพิ่นบอกศูนย์เก่านั่นล่ะ
อืม
บัดนี้เท่าไหร่อีกแม่ใหญ่ก็ห้องขึ้นได้ว่าเพิ่นห้องแห้ง
อืม เพิ่นห้องใส่ตัวนี้ก็ส่งห้องกลับ
เออแม่ใหญ่ก็ห้องตัวใดอีก9452นั่นนี่เพิ่นว่า
โอ
เออ
้
มันบ่ออกมาหันนั่นเลยว่า
ตัวอยู่ในใบไม้
ใบใหม่มันบ่ออก
อืม
ออกแต่เลขผู้เฒ่าเลยว่าสินะ
ค่ะ
เอาใหม่ก็ได้ตัวเพิ่นห้องใส่เอาตัวใดอีกแม่ใหญ่ก็ว่าสิตอบกัน้
โอ
เด้
แต่ผู้เฒ่าผู้เก่าแม่นบ่
ผู้เก่าไปเบิ่งให้เก่าแม่ใหญ่ฝันนั่นไปเบิ่งให้เก่าภาษาคือเก่า
อืม ค่ะ โอ
ให้ขางปราสาท
้
เออให้ข้างภาษาคือเก่าควรไปเมื่อคืนนี่โอ้ยไปยังนกกูนี่มาลำมาลอยไปผู้เดียวก็หูไป
อืม ไปผู้เดียวบ่
ไปเบิ่งมันอีแปะคนว่า
แต่ว่าในความฝันนั่นไปผู้เดียวก็บ่ย้านแม่นบ่
เออ ไปกับบ่ญาติบานไปเห็นแม่ใหญ่เก่าเนาะไปรอมันโอ้ยมันสมสาสมดีตัวให้พันนี่กูเลยว่า
ค่ะ
มันน่ะเพียงข้อเลยเว้ยมันนี่
อ๋อ
เออก็เลยมาเห็นเพิ่นบาดนี่
ค่ะ
ของน่ะเว้าก่อนแม่ใหญ่เอาหันมาถือเลขนั้นใบใหม่มาถือเพิ่นว่าเฮาว่ามันเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เอาไม้ก็ได้ตัวเพิ่นว่า
อืม
ถือแต่ตอนชุดเก่าเออตัวใบใหม่แม่ใหญ่ยังติดใจอยู่เลยว่าเอาไม้ก็ได้ตัวเพิ่นห้องมาใส่ซ้ำหนทางน่ะแม่ใหญ่กินคำนี้ล่ะ
อืม อืมเหมือนเพิ่นสิจะร้ายจั่งซั้นบ่
ตัวใดอีกว่า เพิ่นจะให้เพิ่นจะให้ตัวใดอีกแม่ใหญ่ก็ว่าสิล่ะเออห้องใส่เหล้าแห้งคือกันได้เหล้าแห้งห้องแห้งใส่เนาะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
โอ้ผีของศูนย์เด้อ
ศูนย์แม่นบ่
ศูนย์เพิ่นก็ศูนย์ให้เฮาตัวเพิ่นจะห้องใส่เนาะ
ศูนย์ฮึดๆเด้จั่งได้ฮ้องใส่ตอบกันเนาะ
บอกเลขก็บ่ถูกแม่ใหญ่ว่าจังซี่
อืม เพิ่นเครียด
เพิ่น
เพิ่
ประ
เครียด
นเครียดเนาะ
จักเนาะ อ๋อโกรธให้เลย
เอาไม้ก็ได้ตัวเพิ่นว่าเอาตัวใดอีกแม่ใหญ่ก็ว่าสิล่ะห้องใส่เราคือกันเด้
อืม
เพิ่นก็เลยว่า452 เพิ่นว่า
อืม
452
ต้องให้เพิ่น
452พุ่นน่ะบ่
โตตะอีเนี่ย452ก็แม่นแล้วแหล้วนี่
ค่ะ
เพิ่นบอก452 เออบาดนี้
อืม
ต่อไปแล้วบาดนี้โอ้ย เพิ่นบอกว่า452 452ก็แปลผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดก็
เพราะว่าเพิ่นศูนย์เนาะ
เพิ่นศูนย์เด้บาด
จะเอาศูนย์ใส่ก็ได้
บาดก็เอา450นำที่
เพราะว่าเพิ่นศูนย์เนาะ
เพิ่นศูนย์บาดก็ตัวเราออกมาก็235ตัวเก่าไม่ใหญ่มัก
โตที่อยู่ใบไม้ว่าตัวนี้ตัว235นี่แต่ว่าคุณยายสิตามแม่นบ่
โตเก่าได้นี่ สิตาม
ตามใบไม้ในตัวเลข
เอาไม้ก็ได้ตัวเพิ่นว่าสนา
ตัวเลขในใบไม้เนาะ
ความหมายนี่เอาใหม่ก็ได้ตัวคือส่งสิบอกให้ซื้อตัวเก่าจังซี่บ่
จักแล้วบ่ฮู้นำเพิ่นเอาตัวไม้ก็ได้ตัว
แต่ว่าเพิ่นหันว่าจังซี่เนาะ
เอาตัวไหนอีก452เพิ่นว่า
อื ม
452
452
เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
ง่วยคันนั้นสั่นก็เอาแล้วก็เลยว่านะเพิ่
อืม
ห้องไปใส่เพิ่นคืน
นก็ซื้อ ห้องใส่ขึ้นอีกเพิ่นเว้าแห้งแม่ใหญ่ก็เว้าแห้ง
อ๋อ
ผู้เฒ่าเก่านั่นล่ะ
ผู้เก่า
แปลว่าเพิ่นเครียดเนาะ
ผู้อยู่ เพิ่นแคมอยู่ปราสาทนั่นล่ะแคมให้พันแม่ใหญ่ไปทำงานนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
ผีนี่
ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตาม คุณยายไร่ฝันเนาะหรือว่าผู้เพิ่นเขามาเบิ่งใหม่เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดงานได้เนาะ
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดมันนำเขาปลูกมัน
มื้อสิแล้ว
ก็มาฝัน
มื้อสิแล้วเพิ่นก็ยิ
ก็เลี้ยงตัวล่ะ
นเราเลี้ยงเนาะ
ยินเราลงเลี้ยง
แต่ว่าคุณยายนี่ยินเลี้ยงผู้เดียว
ผู้เดียวนี่แหละแม่ใหญ่ไปไสแม่ใหญ่ผู้เดียว
ม่วนนั้นเพิ่นบ่สนใจนะ
เพิ่นบ่สนใจดอกเล็กๆน้อยเขาบ่สนใจคือแม่ใหญ่แม่ใหญ่นับแต่ที่แต่ทางเพิ่น
แม่น ค่ะ
ค่ะ ว่าไก่ภาษาอิหยังจังซี่
ห้องขอย่อมือเพิ่น ให้เพิ่นกินเพิ่นอยากก็มาฝันนั่น
เจ้าที่
ค่ะกับแม่มาแรงมากก็มาฝัน
เด้ เฒ่าผู้หนึงนี่มาหานี่
อืม
แม่ใหญ่จะสลัดเฉลียวน้อเพิ่นว่านะช่วงนั้นช่วงมันออกทุนเก่านั่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เป็นผีผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่าก็ผู้เก่านี่ล่ะมานี่เพิ่นห้องใส่แม่ใหญ่นี่เมื่อคืนนี่
ตัวผู้ฝันนี่บ่
ค่ะ
อืมค่ะ
ตัวไหนอีก452
โอ้
ว่าแนวนี้กับเรานะ ก็เลยเราเว้าแล้วแล้วก็หนี แม่ใหญ่ก็หนีไปนี่มันกลับมาบ้านเก่า
อืม
มาของเก่าคือเก่า
นี้ไผนี้มันผีห้อง
ว้ายผีเพิ่น
บอกเลขได้แนวนี้เนาะ
คือว่าผีเพิ่นก็ศูนย์คือกันเด้อ
แม่น
เฮาว่าบอกเลขก็บ่ถูก
เพิ่นเครียดเครียดให้คุณยายว่าบอกเลขก็บ่ถูก
เพิ่นเขียนตัวนี้ล่ะเพิ่นเขียนตัวนี้ บอกเลขก็บ่ถูกแต่ตัวเก่าถูกอยู่แต่ในใบไม้บ่ถูกแม่ใหญ่ก็สอนความอยู่ได้
ค่ะ
ในใบไม้มันบ่ถูกแม่ใหญ่ว่านะ
อืม
แต่ อันแม่ใหญ่มาหานั่นผู้เฒ่านั่น ก็ถูกอยู่ เลยว่าสิ
ค่ะ
สำคัญนำเลขตัวไม้ใบไม้ว่าบอกเพิ่นบ่ถูกต้นนั้นมันจะเพิ่นเหมือนเนาะ
เพิ่นเครียด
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 แม่น
บอกไม่ก็ได้ตัวเพิ่นว่าเพิ่นห้องใส่เฮา
ห้องตะโกนแบบแห้งเลยแม่นบ่
แม่ใหญ่ก็ว่าโตได้อีกห้องตอบคือกัน
อื ม
ค่ะ
โอ้ว่ะ
ได้
ค่ะ
ยิน ชัดเจนว่า
ได้ยิน
452
อืม
452ก็มาฮับมาหายนี้เลยเว้ากันแล้วมาฮับมาหายนี้แม่ใหญ่ก็กลับบ้านคือกัน พอดีหูเมื่อแล้วบ้านหูเมื่อขึ้นมาโอ้ย
อืม ฝันตัวนี่เลยว่าบ่
เฒ่า ฝันตัวแม่ใหญ่เฒ่าเก่ามาเลย มาแต่ให้บนทำงานว่า
อืม
เพิ่นสิให้ชุดนี้บ่เลขตัวเก่าบ่แม่ใหญ่ก็ว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าแม่ใหญ่อยากนำตัวนี้
อยากนำเลขตัวเก่า
235นี่เนาะสีดำนี่เนาะ
235แต่เพิ่นบอกนั่น452
ค่ะ
เพิ่นบอกนั่นเพิ่นห้องใส่แม่ใหญ่นี่
ค่ะ
บ้านแม่ใหญ่มัก หามันหลอดมาทางนี้นะ
ค่ะ
กับ
235นี่
เพราะว่าเห็น
ตัว 450นี่ก็เพิ่นศูนย์ก็เอาศูนย์มาใส่จังซี่บ่ค่ะ
ก็เอาศูนย์มาใส่ตัว
อ๋อ
เพิ่นหาเพิ่นศูนย์
ส่งจะหายให้กัน
จะส่งจะหาย มันเป็นผู้หญิงก็เอาสี่มาใส่มัก4
ค่ะ
450
450 452ตัวนี้เพิ่นเอิ้นบอกมาตะโกนใส่นี่เนาะ
ตัวนี้เพิ่น452นี่เพิ่นเอื่นมาใส่
452นี่เพิ่นตะโกนค่ะ
แม่ใหญ่เลยลัดเพิ่นบัดนี้
ค่ะ
450 บัดนี้ตัวเราบอก
ค่ะ
เพราะว่าต่างคนต่างห้องใส่กัน
452 ห้องใส่กัน
แต่ว่าคุณยายนี่บ่ได้ซูนบ่ได้เครียด
บ่ได้สุดห้องแห้งซื่อๆเพิ่นอ
แต่ว่าทางเพิ่นนั่น
เครียด
ยากเครียดเพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่ถูกเพิ่นว่าเฮา
เครียด
อืม
ว่าเพิ่นบ่ถูกนะ
ว่าเพิ่นบอกเลขบ่ถูก
ค่ะ
บอกเลขก็บ่ถูกแม่ใหญ่ก็ว่าซี่
ค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็บ่เท่านี้ตัว
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณ
คลิปนี้ก็
จ้าจ้า
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะค่ะคุณยายไล่นี่ฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีผู้เฒ่าเป็นผีผู้ยิ่งค่ะ ห้องบอกเลขค่ะ ค่ะตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะกะ450ค่ะ450 452 235เป็นเลขมักของเพิ่นเนาะค่ะ235เลขมักค่ะวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายไล่ค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำเด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ